สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ น้องเคซี่ไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ อยู่บ้านไม่รู้สิเฮ็ดอีหยังก็เลยจะพา FC ไปนานะคะ จะเอาสปอนเซอร์ไปให้พ่ออยู่หน้าเพิ่นไถนานะคะฤดูฝนสมาแล้วนะคะ เป็นหอดยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพาลูกพาเต้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปนานะคะ ระยะทางยังอีกยาวไกลถ่ายคลิปให้เบิ่งกดไลค์กดแชร์กดชมโฆษณาให้หน่อยนะคะ สาวน้อยร้อยอารมณ์นะคะน้องเคซี่ในวันที่ไม่มีออเดอร์ในวันที่ไม่มีการเดินทางนะคะ แล้วก็อยู่บ้านนี่แหละค่ะนะคะ เมตตาผ่าคุ้มลายในเด้อจ้านะคะ ขอบคุณนะคะนี่ค่ะ น้ำคลองก็มาแล้วนะคะบรรยากาศ ทุ่งนา เราจะซัดซัดซัดออกไปจากที่นี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปค่ะจะเดินทางอีกยังเอ้ยไปด้วยน้องปีอ้วนน้องปีโป้ ปีโป้ stand up เร็วจะพา FC ไปนาน้ำคลองกลับมาแล้วเดี๋ยวสิพาเด็กหน่อยมาเล่นน้ำคลองหาหอยหาปูไอ้มีวันไป เดินทางนะคะ FC เทิงถือโทรศัพท์นะคะเทิงพาไปนานะคะพูดนะอู้ยามน้ำคลองมายามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้อจ้า สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ คุณขี่ไปเรื่อยๆใจขี่ไปเรื่อยๆนะคะ หน้าน้องเคซี่อยู่ไกลอยู่ พ่อเพิ่นไปนามื้อนี้บ่รู้ว่าเพิ่นไปเฮ็ดอิหยังน้องเคซี่ก็ จะไป ดูไปส่งสปอนเซอร์ให้พ่อพ่อแล้วห่อข้าวไปนำแล้วเด้อจ้ะนะสถาน มันยังอีกยาวไกลแฮงนะคะ ยังอีกยาวไกลแฮงเลยน้องเคซี่ขออนุญาตอย่าฝากด้วยจ้ะเสร็จเล่นกล่องก่อนนะคะอดสาเบิ่งเอาเด้อนะคะ เราทำแบบเรียลลิตี้นะคะเราทำแบบไลฟ์สดแบบเรียลลิตี้อ้าว beautiful beautiful ไป มอเตอร์ไซค์ค่ะสวย นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมากมันปากตะไกลจะบ้าหรือไรคนที่ทะเล สมัยนิยมแล้วอยาก ไม่สกัดทำให้ฉันหุ่นเก อ้าตกหลุมอวบอันฉันพันโอเค มันมีเสน่ห์ก็อย่างนี้ละนะ นักร้องเสียงเพี้ยนนะคะ อยู่บ้านกับงานบ้านแล้วแล้วขายตำบักหุ่งก็บ่ทันได้ขายดอกเด้อจ้าบ่ทันได้มีทุนมีฮอน ช่วงนี้บ่ทันได้เดินทางไปไสนะคะก็อยู่บ้านอยู่ซองกับพ่อกับแม่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปนะคะยามลงนา น้ำคลองก็ฮอดแล้วเด้ค่ะน้ำคลองก็ฮอดแล้วนะคะ ระยะทางยังอีกยาวไกลนะคะ FC วันนี้น้องเคซี่สวยไหมคะยั่วไหมคะ นะคะ ชมธรรมชาติอยู่หน้า พาน้องพับเพอร์นี่ค่ะน้องพับเพอร์ น้องพับเพอร์กับ น้องหมีอ้วนนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะสงสัยคลิปนี้จะไม่ติดเหลืองนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขี่รถไปเรื่อยๆเลยจ้ะ จากบ้านน้องเคซี่ไปนาก็ไกลอยู่ นั่งมอเตอร์ไซค์สัมภาระนะคะ อาหารเราเต็มนะคะ เสบียงเราพอนะคะ เสบียงเราพร้อมมากเลยนะคะ น้องก็อันนี้เขาเอิ้นคลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่นะคะ นั่นก็คือคลองที่แยกออกจาก ทางหลักนะคะ มาค่ะ จะพาทุกท่านไปนานะคะ ค่ะ แต่งตัวแบบนี้ไปนา เขาว่าข้าวจะงามแฮงนะคะ จากนั้นที่แล้ว โอ้ my god โอ้ my god นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คนก็ออกมาอยู่นาหลายหลายนะคะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศดี บรรยากาศดีมาก ค่ะ บรรยากาศดีหลาย ทั้งถือกล้องต้องเบิ่งคลิปเด้จ้ะ ทั้งถือกล้อง ทั้งถืออันนี้อยากให้ FC ได้เบิ่งว่าบรรยากาศมันดีแบบใดนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ FC ทางไปนาน้องเคซี่นะคะ หมีอ้วนก็นี่นะคะ สวัสดีค่ะ จับดีๆนะลูก สวัสดีค่ะ นี่ นี่ บรรยากาศดีจ้ะ เรามาสูดอากาศธรรมชาติ มาสูดอากาศธรรมชาติ อ้าว อย่าตกนะลูก อย่าตกนะ มาพับเออร์กับมา ปีโป้กับมาจ้ะ ปีโป้กับมา คุณนะ บรรยากาศรอบๆนะคะ กลิ่นอายธรรมชาตินะคะ ไกลอยู่จ้ะ ไกลแฮงนะคะ ไกลมากๆเลยนะคะ บรรยากาศดีดี น้ำคลองเพิ่งก็มาฮอดแล้วนะคะ ทางนี้อ้วนกับพับเพอร์ก็ นั่งหน้านะคะ เพิ่นออกมาอยู่นาหลายหลายจ้า รถไอศกรีมคือสิบ่มาฮอดไกลปานนี้ดอก ไปนา ไปนา สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวยแล้วไปไหนก็ได้ ฉันก็ไปนาสิคะ จ้า สวัสดี FC ค่ะ มากับพี่โป้นะคะ กับน้องพับเพอร์ น้องหมีอ้วนจ้า ถ่ายคลิปให้ FC เบิ่ง ไลฟ์นี้นะคะ คลิปนี้ 18 บวกนะคะ สวยแล้วไปนาก็ได้นะคะ ดูระยะทางไปนาน้องเคซี่นะ จะให้ดูนะคะ อ้าว จะมันหาบลูกหาบเต้าหาบอีหยังมาทั่วมาทีปนะคะ ไป เราจะไปดูนี่ค่ะ ข้างหน้า นะคะ ทางไปนาเด้นี่ เราจะอยู่ด้วยกัน 7 นาที 8 นาทีเลยนะคะ หมีอ้วน น้องหมีอ้วนกับน้องพับเพอร์นะคะ น้ำคลองมาแล้ว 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 โอ้ย ผักกะเดา ผักกะเดาจ้า ผักกะเดา เราจะไปดูผักกะเดาบ้านนาน้องเคซี่นะคะ พา FC ไปนาเด้ ขี่ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเหนื่อยก็จอดค่ะนะคะ ถ้าเหนื่อยเฮาก็จอดนะคะ จอดก่อนนะคะ อย่าลง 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 ให้ FC เบิ่งธรรมชาติก่อนพุ้นนะ นะคะ FC ดูธรรมชาตินะคะ เอ้ย พี่เป้า พับเพอร์ก็อยากมาด้วย หมีอ้วนก็อยากมาด้วย ปีโป้ก็อยากมาด้วย ลูกดก ลูกดกพุ้นนะ สวัสดีนะ นะคะ ชมคลิปให้น้องเคซี่ด้วยนะคะ สุดมาหน้าเดี๋ยวนี้ จากกันละวันออกพรรษา น้ำตาไหลรินอยู่ อยู่ สวัสดีทุกท่านนะคะ ฝากติดตามช่องนาคราชแบนด์ Official ด้วยนะคะ ช่องที่มีแต่ความสุข ความทุกข์อย่าสร้าง เก็บไว้นั่นแหละ <laughs> 8 นาทีแล้วนะคะ ขออนุญาตลงไลน์ดูปีโป้สิคะ ดูปีโป้ว่านางไปไหน ไหนไปไหนจ้า ไปไหนมา แม่จะพาเดินทางต่อเร็วๆ มา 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 หาหม่องเยี่ยวหื้อใดบุ จ้า บ่ บ่ย้าน สวัสดีค่ะ FC สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตขึ้นไลฟ์ก่อนนะคะ เอ้ย บรรยากาศดีเนาะ